ลูกชอบดูดนิ้วอมนิ้วผิดปกติไหมแม่เหตุเกิดจากอะไรก็จะฝึกให้ลูกนะคะ เลิกการดูดนิ้วอมนิ้วแบบไหนและเมื่อไหร่นะคะ หาหมอดูดนิ้วอมนิ้วส่วนใหญ่นะคะ จะเจอกับน้องเด็กนะคะ ที่อายุประมาณ 3-4 เดือน ใช้มือนะคะ คว้าของเข้าปากได้นะคะ และทีเนี้ยก็จะเจอมาด้วยการที่แบบลูกอมนิ้ว แต่ว่าคุณแม่บางคนก็อาจจะเจอว่าการอมนิ้วค่ะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นนะคะ ประมาณสัก 2-3 เดือนก็เจอแล้ว เริ่มหยิบจับคว้าของนู่นนี่นั่นเข้าปาก และในขณะเดียวกันเขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่า แล้วนอกจากหยิบจับเนี่ยมือเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ในขณะเดียวกันทารกแรกเกิดจนถึงประมาณปีครึ่งนะคะ ความสุขอยู่ที่ปากหรือเราจะเรียกว่า oral state ไม่ว่าอะไรใด ๆ เวลาที่ได้เอาของเข้าปาก หรือว่าเอามือเข้าปากเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกว่ามีความสุขจังเลย ลดความเจ็บปวด ลดความเหงากล่อมตัวเองให้หลับคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ความสุขอยู่ที่ปากนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคือเราก็เลยจะเจอไงว่าลูกค่ะเอามือเข้าปากได้เพราะ1อยากเรียนรู้กับ2คือความสุขของตัวเองค่ะอยู่ที่ปากเดือน 5-6 เดือนบางทีก็คือพลิกคว่ำพลิกหงายเก่งแล้วเนาะลูกบางคนนะคะคือนอนหงายอยู่ค่ะคุณแม่แล้วเอานิ้วหัวโป้เท้าค่ะมาอมเคยเจอไหม มันเจอได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือบางทีอมมือบางทีอมทั้งกำปั้นนะคะบางคนคือแบบนอนหงายแล้วเอานิ้วโป้งเท้าตัวเองมาอมอันนี้ก็คือเจอได้การที่เด็กอะค่ะอมมือดูดนิ้วดูดมือตัวเองนะคะมันเป็นการคือ1ลดความเหนื่อย 2 ลดความหิวบางทีค่ะลูกหิวนมนึกออกไหมเวลาที่ลูกเราหิวนมนะคะปากจะเริ่มไซหาไซหานะคะแล้วก็เอานิ้วของตัวเองค่ะมาดูดนะคะมันเป็นเหมือนการปลอบตัวเองว่าโอเคหิวจังเลยแต่เมื่อไหร่แม่จะเอาฉันเข้าเต้าสักทีนะเมื่อไหร่แม่จะเอานมให้ฉันกินสักทีนะก็ดูดนิดนึงนะคะเพื่อลดความหิวของตัวเอง หรือ3นะคะลูกค่ะกำลังง่วงนอนบางทีเด็กที่เขากำลังง่วงนอนเขาคุมตัวเองไม่อยู่นะคะแต่ถ้าเขาค่ะได้เอานิ้วตัวเองมาดูดนู่นดูดไปดูดไปแล้วก็ผลอยหลับไปอันนี้ก็คือเจอได้เช่นเดียวกันอันที่4ก็คือว่าการที่เขาค่ะดูดนิ้วเห็นไหมเวลาที่ลูกเราอะค่ะไม่สบายเจ็บปวดหรือว่าหลังจากไปฉีดวัคซีนมาอมนิ้วของตัวเองอันนี้คือเจอได้เพราะว่าการอมนิ้วนะคะช่วงที่เขาไม่สบายหรือเขาเจ็บปวดค่ะมันจะช่วยลดความเจ็บปวดของเขาลงทำให้เขารู้สึกว่ามันดีขึ้นทุเลาลงนะคะลูกดูดนิ้วอะค่ะต้องแปลให้ออกก่อนว่าเอ๊ะลูกต้องการอะไรนะคะคือลูกเหนื่อยหรือเปล่าลูกหิวลูกเพลียนะคะหรือว่าลูกกำลังกล่อมตัวเองให้หลับหรือเปล่านะคะโอเคไหมคะเนาะที่เราค่ะเจอว่าลูกดูดนิ้วแบบนี้นะคะแล้วลูกหิวลูกก็เลยดูดนะคะหรือว่าแบบลูกเจ็บเจ็บแผลนะคะลูกไม่สบายลูกก็เลยดูดแล้วมันทำให้ตอบสนองดีขึ้นลูกค่ะทุเลาอาการเหล่านี้ลงอันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะถ้าเขาดูดแล้วเขารู้สึกว่าโอเคมีเหตุผลของการที่ตัวเองดูดนะคะก็ปล่อยให้เขาดูดไปที่ลูกเราอะค่ะโตขึ้นมานิดนึงประมาณ6เดือน6เดือนฟันก็เริ่มมาทีเนี้ยเวลาที่แบบฟันเริ่มมาค่ะเวลาเขาดูดนิ้วตัวเองเขาจะรู้สึกเจ็บนะว่าแบบนี่ทำไมดูดแล้วไอ้นี่จังเลยลูกบางคนค่ะพอฟันมาเขาก็จะเริ่มลดพฤติกรรมการดูดนิ้วลงแล้วก็เลิกของเขาไปเองเลยก็ได้นะไม่ได้แบบติดอะไรมากมายถ้ามันดูดแล้วมันทำให้พฤติกรรมนั้นๆเขามันดีขึ้นเขากล่อมตัวเองได้หลับได้นะคะลดความเจ็บปวดของตัวเองลงก็ปล่อยให้เขาดูดไปไม่ต้องพยายามไปดึงออกโอเคไหมคะว่าเมื่อไหร่ค่ะที่คุณแม่ค่ะเจอว่าลูกค่ะดูดนิ้วอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยไม่กินนมไม่กินข้าวไม่สนใจไม่ส่งเสริมพัฒนาการไม่ทำอะไรเลยอันนี้คุณถึงค่อยแบบว่า มานะคะ จริงจังในเรื่องของการแบบฝึกให้ลูกเลิกแล้วอะค่ะ เราควรจะฝึกให้ลูกเลิกของพฤติกรรมการดูดนิ้วอะค่ะ เมื่ออายุประมาณเท่าไหร่ 6 เดือน 8 เดือนหรือว่า 10 เดือนไปแล้วนะคะ ยังดูแบบท่าทีว่าแบบไม่ยอมหยุดดูดเลยแล้วก็แบบดูดมากขึ้นมากขึ้นจนกลายเป็นความติดแล้วนมไม่กินข้าวไม่กินทั้งวี่ทั้งวันดูดอย่างเดียวเลยดูดนิ้วอมนิ้วอย่างเดียว อันนี้จะต้องมาฝึกแล้วโอเค ถ้าจะฝึกก็คือจะต้องฝึกให้ได้ก่อน 1 ปีนะคะที่รักเนาะเราอะค่ะจะฝึกอย่างไรนะคะ ให้ลูกเลิกพฤติกรรมของการดูดนิ้ว ถ้าสมมติอายุเกินกว่า 1 เดือนขึ้นไป ก็สามารถใช้จุกหลอกได้นะ แต่ต้องเป็น 1 เดือนขึ้นไปหลอกจุกหลอกเองค่ะ ก็มีประโยชน์แต่ในขณะเดียวกันก็คือจะต้องฝึกให้ลูกเลิกการใช้จุกหลอกนะคะ 6 เดือนเนี่ยต้องเริ่มฝึกแล้ว 10 เดือนจะต้องไม่มีจุกหลอกในชีวิตลูกนะคะ ก็เหตุผลคล้ายๆกับการที่ดูดนิ้วเช่นเดียวกัน เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เกิน 1 ปีนะคะอาจจะมีผลในเรื่องของการสบของปากและฟันของลูกได้ฟันลูกอาจจะเหยินได้เนาะสองก็คือสมมติลูกเราอะค่ะ4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนนะคะเนาะคือในช่วงนี้ค่ะมือเขาอะหยิบจับสิ่งของได้อิสระเพิ่มมากขึ้นแล้ว และยังดูดนิ้วนะคะแบบไม่ยอมกินไม่ยอมทำอะไรเลย คุณแม่สามารถใช้ของเล่นนะคะ ที่ชิ้นใหญ่ๆค่ะ มาเขย่าให้เกิดเสียงยกตัวอย่างเช่นกรุ้งกริ้งนะคะอย่างสมมติว่าเห็นลูกว่าดูดนิ้วปุ๊บนะคะ เอาของเล่นนะคะมาเขย่านะคะ แล้วก็แบบชวนนะคะว่าให้ลูกหยิบจับของเล่นดูไหมคะ หรือว่าเอาของเล่นนะคะไปแตะที่มือของลูก เพื่อให้ลูกนะคะ เลื่อนมือจากการที่ดูดนิ้วนะคะ มาจับกรุ้งกริ้งแบบนี้ก็ได้ถ้าลูกของเราอะค่ะ เป็นเด็กที่โตขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วยังมีความที่แบบเอ้ยดูดนิ้วอยู่ 8-9 เดือน จะต้องมีการแบบเบี่ยงเบนพาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่นแบบอ่ะดูดนิ้วอย่างนี้ใช่ไหมคะอ้าวลูกไปเกาะยืนกันอ่ะเราไปฝึกเดินกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่ทำให้ลูกค่ะมือไม่ว่างนะคะ เพื่อที่ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นเช่นโตมาอีกใน step หนึ่งนะคะแล้วแบบดูดนิ้วจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆ สามารถใช้พลาสเตอร์นะคะพลาสเตอร์แปะแผลค่ะ มาพันตรงบริเวณนิ้วที่เขาชอบดูดอันนี้ก็ได้เนาะมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเนี่ยไอ้นิ้วที่มันดูดเนี่ยมันดูดลำบากขึ้นแล้วไม่อยากดูดเลยมันอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะ ข้อที่5นั่นก็คือว่าดูดนิ้วมากให้คุณแม่ค่ะ ถ้าลูกอะโตคือจะต้องบอกว่านิทานแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะ คุณแม่คิดอะไรไม่ออกค่ะอยากจะฝึกจะสอนอะไรลูกค่ะ คุณแม่ลองไปหานิทานที่มันเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ มาเล่าให้ลูกฟัง สมมติว่าลูกของคุณแม่ โตขึ้นมาถ้าเกิน 1 ปี 2 ปี ก็ยังเจอว่าลูกติดดูดนิ้วถามว่าจริงเราก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกๆดูดนิ้วเมามันหรือว่ายาวนานขนาดนั้น เพราะว่าส่วนหนึ่งเองค่ะเวลาที่แบบเด็กดูดนิ้วนะคะ นิ้วก็จะแบบมีความลีบเด็กบางคนนะคะคือดูดตลอดจนแบบนิ้วอะค่ะติดเชื้อไปหมดเลยนะ ต้องไปรักษาเรื่องของการที่แบบนิ้วติดเชื้อนิ้วลีบแบนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บางคนนะคะคืออมนิ้วมานะคะแบบรักษาเรื่องท้องเสียเป็นวรรคเป็นเวรอยู่เลยแบบนี้ก็เจอเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคือนี่แหละนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกเราค่ะ ดูดนิ้วเป็นระยะเวลาที่แบบเกินกว่า 1 ปี 2 ปีไปแล้วอายุนะคะเนาะแล้วก็แบบเจอปัญหาแบบนี้นะคะ นิ้วเปื่อยนะคะ หรือว่าท้องเสียบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ลูกแบบไม่ค่อยโตอะไรพวกนี้อันนี้อาจจะต้องมาพาหมอนิดนึงนะ